พระนางปรัชญาปารมิตา เป็นโพธิสัตว์ที่สำคัญในพุทธศาสนามหายาน ทรงเป็นสัญลักษณ์ของปัญญาอันลึกซึ้ง และความรู้แจ้งแท้ ทรงเป็นที่เคารพสักการะอย่างสูงในหลายประเทศ เช่น ทิเบตจีนและญี่ปุ่น ปรัชญาปารมิตา หมายถึง ปัญญาอันถึงฝั่ง หรือปัญญาอันยิ่งใหญ่ เป็นคุณสมบัติที่นำไปสู่การตรัสรู้ ทรงเป็นมารดาของพระพุทธเจ้า หรือเป็นภาคหนึ่งของพระอักโสภยพุทธะ เป็นสัญลักษณ์ของสุญญตา หรือความว่างเปล่า ซึ่งเป็นหลักธรรมสำคัญในพุทธศาสนามหายาน รูปเคารพ มักปรากฏในรูปของสตรีอันงดงาม ประดับด้วยเครื่องประดับอันวิจิตร ปรัชญาปารมิตาสูตร เป็นพระสูตรสำคัญที่กล่าวถึงปัญญาและวิธีการบรรลุธรรม เป็นหลักธรรมสำคัญที่นำไปสู่การปฏิบัติธรรม และการบรรลุโพธิญาณ ทั้งพระนางปรัชญาปารมิตา และพระโพธิสัตว์กวนอิม เป็นโพธิสัตว์ที่สำคัญในพุทธศาสนามหายาน แต่มีบทบาทที่แตกต่างกัน พระนางปรัชญาปารมิตา สัญลักษณ์ของปัญญาและความรู้แจ้ง พระโพธิสัตว์กวนอิม สัญลักษณ์ของความเมตตา และการช่วยเหลือผู้อื่น